แล้วต้องการตรวจสอบ ครับแล้วถ้าแปลว่าถ้าคันนี้ถูกคันนี้ก็น่าจะต้องผิด
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ครับ ครับ เครื่องรุ่นเดียวกัน
เออ
สอบเดี๋ยวคงจะแจ้งให้ทราบอีกทีนะครับทางทางเราก็ไม่ติดใจอะไรนะแต่เราตรวจสอบนะครับเพราะว่ามันมัน
ค่ะ ค่ะ
อย่างที่เห็นเนี่ยรถมันเหมือนกันมากนะครับ
ค่ะ
ซึ่งซึ่งเอ่อ ในเรื่องนี้ก็มันมันมีมีกระบวนการ อาจจะไม่ไม่หมายว่าเฉพาะสองคันนี้นะมันมีกระบวนการซึ่งนำรถที่เอ่อไม่ว่าจะเป็นรถจาก พนันตามบ่อนการพนันบ้างนะครับ เอ่อตามสถานที่ต่างๆเนี่ยแล้วก็บางครั้งก็มา สวมปลอมทะเบียน ครับแล้วก็เอาไปขายตามนะครับนำโดยสารวัตรเมธาวงศ์อนันต์นนท์นะครับสารวัตรกองสองกองปราบครับกับเจ้าหน้าที่ศูนย์ปราบรถครับก็ได้รับแจ้งจากสายลับว่ามีรถซึ่ง เอ่อรุ่นเดียวกัน Honda Accord นะครับแล้วก็สีเดียวกันทะเบียนเดียวกันนะครับอย่างที่เห็นเนี่ยกสี่เจ็ดสี่แปด โดยอีกคันหนึ่งเป็นของคุณอรสาเป็นเป็นเป็นผู้ครอบครอง โดยทางก็ยึดจากเอ่อเมืองทองธานี เอ่อทีนี้ โดยโดยโดยทั่วไปแล้ว อย่างเราคงทราบว่ารถสองคันทะเบียนจำคงจะเหมือนกันคงไม่ได้เพราะอาจจะมีคันหนึ่งคันใดในที่
อืม <chuckles>
ที่ไม่ถูกต้องถูกไหมฮะ
ค่ะ
ทางทางเราก็เลยมีความจำเป็นต้องยึดมาตรวจสอบ นะครับว่าเป็นรถที่ถูกต้องหรือไม่นะ มีคันไหนถูกต้องคันไหนไม่ถูกต้อง อาจจะผิดในเรื่องของเป็นรถที่ได้มาจากการกระทำผิดหรือไม่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อการโจรกรรมรถนะครับหรือรถหนีภาษี หรือรถที่อาจจะผิดนำเข้าแล้วก็มาสำแดงในเรื่องของพรบสัมสามิตอะไรต่างๆครับก็เลยมาตรวจสอบสองคัน ตรงนี้ถ้าดูผิวเผินเนี่ยถ้าจอด แล้วเนี่ยดูถ้าดูไม่ออกครับทะเบียนเหมือนกันมาก เหมือนกัน แล้วก็รุ่นเรื่องเหมือนกันหมดแล้วก็เกียร์ก็เหมือนกันออโต้เหมือนกัน นะครับ ครับครับผมครับครับครับ นะแล้วเดี๋ยวผมยังไงก็แจ้ง